ปังไม่ไหวค่ะ เผยค่าตัวของสาวคนนี้ พุ่งแรงกว่าณเดชน์และญาญ่าไปแล้ว เรียกได้ว่าวินาทีนี้แทบจะไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆ สำหรับสาวอิงฟ้าวราหะ ที่ล่าสุดได้มีการเปิดตัวค่านางงามคนดังในการออกงานแต่ละครั้งทำเอาใครเห็นต่างต้องตกตะลึง เพราะพุ่งสูงเฉียบล้านบาทต่องานเลยค่ะโดยมีการเปิดเผยว่าอิงฟ้าได้รับค่าตัวสูงถึง 700,000 บาทต่อการออกงาน 1 ชั่วโมง ซึ่งหากได้ข่าวนี้เป็นเรื่องจริงจะหมายความว่าอิงฟ้ามีค่าตัวแซงคู่รักพระนางชื่อดังอย่างณเดชน์ คูกิมิยะและญาญ่าอุรัสยาที่ได้ 350,000 บาทและ 300,000 บาทตามลำดับไปด้วย เรียกได้ว่าเป็นปีทองของเธอจริงๆเลยล่ะค่ะ